สวัสดีครับทุกคนครับนะครับอยู่กับผมนะครับนิจิคนเดียวเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีนั่นเองนะครับต่อกันจากคลิปที่แล้วครับไม่ได้ลงมาวันหนึ่งกับตัว Ranger นะครับที่เราเปิดได้จากตู้ 9.5 ปีนั่นเองวันนี้นะครับไม่ใช่แค่เปิดได้ในตู้ 9.5 ปีนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยยังสุ่มนะครับในกล่องเปิดครบ 50 ครั้งด้วยนั่นเองนะครับที่เป็นกล่องสุ่มมี 3 ตัวมีบัตเตดนะครับมีเซลลี่ซูชิแล้วก็มีมูนกีตาร์นั่นเองนะครับใครได้ตัวนี้มาแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่า น้องจะใช้งานตรงไหนได้บ้างนะครับนี่ร่าง9ดาวน้องดูเท่มากๆเลยนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยสปอนเซอร์หลักของเรานะครับ Lungyut Channel เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับระบบ Android ตอนนี้หยุดไปก่อนนะครับปิดไปก่อนแต่ว่าระบบ iOS ยังถูกจัดๆเหมือนเดิมนะครับก็ทักไปเติมกันได้กับเพจ Lungyut Channel นะจ๊ะโอเคนะครับหลังจากนั้นเรามาดูที่กระดานหมุนกันต่อเลยนะครับทุกคลิปเราต้องมาหมุนกันทุกรอบนะครับมาดูกันว่าดวงผมจะไปแค่ไหนนะครับโอ้ โอเคขอ5ครั้งขอตั๋ว5ใบเลยได้ไหม <laughs> เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ถึงนะครับผมยังไม่ถึงเกณฑ์ที่ว่าจะได้กบ9ดาวนั่นเองโอ้โหไม่ได้ละ ผมขาดอีก5ใบครับผมถึงจะได้กบ9ดาวโอ้โหยากเลย ฮึบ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 เอ้ย2ใบ2ใบแล้ว <laughs> ไม่เอาขนนกได้ไหมอ่ะ ไม่เอาขนนกจริงๆแต่มันก็ออกเผ็ดนะครับ ครั้งสุดท้ายขอตัวอีก ขอตัวอีกเอ้ยเลยตัวไปโอ้โห10ตัวเลยอะ <laughs> และสุดท้ายก็มาจบที่ขนนกอยู่ดีนะครับรางวัล ยังไม่ถึงโอ้โหไกลเหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลองเปิดตู้ 9.5 ปีกันต่อนะครับว่าเฮ้ยบัตเตดน้องจะยังออกไหมเห็นไหม รอบนี้น้องมาในตู้นะครับถ้าเป็นรอบ9 ปีเนี่ยเหมือนน้องจะไม่มีในตู้เลยนะครับเพราะไม่มีใครเปิดได้เลยนั่นเองแต่ว่าในรอบนี้นะครับยังมีอยู่ในตู้โอ้ลองดูว่าน้องจะออกไหมนะครับ เฮ้ย ต้องการบัตเตดนี่อะไรอะแบตเตอร์คล้ายๆกันชื่อคล้ายกัน มาฮึบ โททีโอ้โหมีแต่ตัวย่อยทิ้ง อัศวินก็เก่าไปไม่ใช่อัศวินตัวใหม่ด้วยนะฮึบ ตัวนี้ก็พอใช้ได้สำหรับคนที่ไม่มีตัวป่วนนะครับฮึบโอ้โห ไอตัวนี้มีแจกฟรีใน stage พิเศษ ไอดีก็โอ้โหสายย่อยทิ้งแล้วคือประเด็นคือออกแต่ธาตุไฟอ่ะเฮ้ย ตัวสุดท้ายใช้ได้ครับเจ้าแม่เจสสิก้าเนี่ยเอาไว้ใน stage วิ่งครับ buff วิ่งได้ดีมากเลยตัวเมื่อกี้สรุปเปิดมาใช้ได้ตัวเดียว <laughs> เปิดมาใช้ได้ตัวเดียวเองนะครับแล้วก็กบ9ดาวโอ้โห กบ9ดาวผมขาดใบเดียวเองโอ้โหต้องรอพรุ่งนี้เลยโหเศร้าเลยอะ โอเครอได้ไม่เป็นไรเลยครับรอได้ไม่เป็นไร เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับกบ9ดาวเนี่ยในอีเวนต์แจกฟรีเนี่ยต้องใช้เวลานานมากๆแต่วันนี้ประมาณ10วันเองมั้งนะครับก็ได้แล้วโอ้โหถือว่าเกมมาแจกมาดีเลยนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเสริมความแกร่งนะครับให้กับน้องบัตเตดด้วยการเลือกเกียร์ในแพ็คนี้นั่นเองนะครับ เป็นแพ็คเลือกอุปกรณ์นะครับก็เลือกได้เลยว่าจะเอาชิ้นไหนนั่นเองนะครับนี่มีหลายคนนะครับโอ้โห จัดแพ็คนี้มาแล้วทักมาถามผมพี่ผมควรเอาอะไรดีในกล่องนี้นะครับมี1 2 3 4นะครับโอ้โหเอาอะไรดีปัญหาใหญ่มาก ผมก็ตอบคำเดียวกันหมดครับก็คือเอาค้อนกระต่ายไปนะครับค้อนกระต่ายโคนี่เนี่ยนะครับคือมันดีที่สุดแล้วในราคาที่เราจ่ายไปเนี่ยนะครับค้อนกระต่ายน่ะดีที่สุดเลยนะครับสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีเกียร์นะครับหรือคนที่ มีโจมตี skill โดยแน่นอนน้อยนะครับอย่าง ID ผมเนี่ย ID หลักตอนเนี้ยมีธนูคริสต์มาสอยู่ชิ้นเดียวที่เป็นโจมตี skill โดยแน่นอนเพราะฉะนั้นผมจะเลือกกระต่ายนั่นเองแต่ว่า ใครที่มีค้อนกระต่ายเยอะแล้วก็แบ่งเป็นอันอื่นได้แบ่งเป็นหน้ากากพูดได้นะครับแบ่งเป็นในตัวไม้ตีขนไก่ก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบเนาะแต่ถ้าผู้เล่นที่ไม่ค่อยมีเกียร์มากหรือเป็นผู้เล่นใหม่ค้อนกระต่ายอันแรกเลยครับกดตกลง นี่ค้อนกระต่ายครับค่าของค้อนกระต่ายเนี่ยก็คือพลังโจมตีรวมนะครับก็คือทั้งกายภาพแล้วก็เวทรวมกันเลย ใช้ทักษะอีกครั้งก็คือติด skill ใหม่อีกรอบหนึ่งทันทีนะครับก็คือ skill เบิ้ลนั่นแหละ อัตราโจมตีโดยแน่นอนของทักษะก็คือโดนแน่นอนแล้วก็สุดท้ายเป็นต้านการถอยกลับนะครับเดี๋ยวลองไปรีที่หลังเดี๋ยวเราไปรีที่หลังเนาะนะครับอ่ะ ส่วนตัวที่ผมจะใส่แล้วก็ทดสอบเลยในวันนี้ให้ดูก็คือน้องบัสเตดนั่นเองนะครับคือถ้าน้องบัสเตดเนี่ยเขา เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเขาเป็นเกียร์แบบเกียร์ฟรีหรือเกียร์อื่นๆที่ไม่มีโจมตี skill โดนแน่นอนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะกากมากใน PVP ผมบอกเลย <laughs> อันนี้คือพูดจากใจจริงเลยนะที่เจอมานะครับที่เล่นเองด้วยที่เจอมานะครับคือใน PVP เนี่ยโอ้โหโคตรกากนะครับถ้าไม่ใส่โจมตี skill แน่นอนคือกากมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะใส่ให้ดูเลยว่าเอ้ยถ้าใส่ skill เบิ้ลอีกโอ้โหแล้วใส่โจมตี skill โดนแน่นอนด้วยโอ้โห เก่งแน่ๆนะครับสำหรับตัวนี้ ตอนนี้เรามาอัปเกรดกันก่อนนั่นเองนะครับค่าถือว่าค่าเป็นค่าที่ดีมากนะครับอ่ะข้ามขีดจำกัดไปเลยนะครับเคี่ยวกับตั๋ว reset ไม่ใช่ตั๋ว reset คัมภีร์ reset เรามีไม่จำกัดครับเรามีเป็นหมื่น <laughs> ไม่ถึงหมื่นหรอกพูดโม้ไปงั้นแหละนะครับแต่เรามีเยอะมากจริงๆนะครับ วิต้าน skill ก็สนนะ <laughs> ตอนนี้พลังโจมตี3ล้าน1พลังชีวิต30ล้านนะครับ ตัวนี้ต้าน skill ยัง8 8 89 89ต้าน skill 89เดี๋ยวหามันมีระยะเวลาการสร้าง ranger ไหม มีปะมีเอาขอระยะเวลาแล้วกัน พลังชีวิตก็สนใจ แต่ต้าน skill ก็ดีนะ โอ้พลังโจมตีเหรอ <laughs> โลภมากละโอ้โหพลังโจมตีเยอะมากนะครับเอาไปเดี๋ยวเอาเป็น โอ้โห390ระยะโจมตีไม่เอาสิ ขอดีๆหน่อยโหต้านการมึนงงไม่เอาไม่ต้านใบตอนนี้ต้านการใบก็มาต้านการ stun ก็มา ต้าน skill ก็มาเอา ระยะโจมตีก็มาขอลดระยะเวลาการสร้าง Ranger เร็วเร็ว โอ้โหโอ้โหแล้วออกซ้ำวนไปวนมา ถึงผมจะมีคัมภีร์เยอะก็ตามแหละแต่ว่าผมก็ไม่อยากมานั่งหมุนขนาดนี้ปะ <laughs> เฮ้ยออฟหายากโอ้โห ได้ 18% พอครับโอ้โหได้ค่าสูงสุดด้วย 18% ครับผมแล้วก็ เป็นลบไป 1.3 ก็จะเป็น 7 เป็น 6 เป็น 5 วิโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูใน stage หลักกันก่อนนะครับว่าตัวนี้ เวลาออก skill เบิ้ลนะครับหรือเกียร์ที่มี skill เบิ้ลเนี่ยนะครับมันจะติดยังไงนั่นเอง นะครับเดี๋ยวให้ดูเลยโดยที่การหลักการการติด skill เบิ้ลของเกียร์นะครับที่เป็นเกียร์ใหม่เนี่ยไม่ใช่เกียร์ใหม่ดิเกียร์ที่มี skill นี้นะครับก็คือ skill เบิ้ลออกทักษะอีกครั้งเนี่ยนะครับ มันจะทำการติด skill เดิมนะครับอย่างเช่นมันออก skill แรกก่อนนะครับมันก็จะเบิ้ล skill แรกซ้ำอีกครั้งหนึ่งอ่ะผมลองดูนะครับอ่ะมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นหัวหน่อยนึงครับ skill ปั๊บติดไหมไม่ติดครับไม่ติดแล้ว skill เบิ้ล ตายไป1 EA ฮะบอกเลยเจอบอส skill เบิ้ลหน่อย เอาไม่เบิ้ลให้ด้วย ลองดูว่า เมื่อไหร่น้องจะออก skill ให้ นี่ไม่เบิ้ลด้วย <laughs> เฮ้ย skill เบิ้ล ฮึบ นี่ เห็นไหมมันจะออก skill เดิมนะครับ skill เบิ้ลนี่เห็นไหมฟาด2ครั้ง Ranger เรามี2 skill ครับก็มีโอกาสที่ Ranger เนี่ยมีโอกาสทั้งประมาณ 40% ครับ ที่ Ranger ที่ใส่เกียร์แบบนี้เนี่ยจะใช้ skill 4ครั้งรวดนั่นเองนะครับซึ่งเกียร์ที่มี ใช้ skill เบิ้ลเนี่ยเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างโกงมากๆแล้วก็หายากมากๆเช่นกันนะครับ เดี๋ยวลองไปดูอีกด่านหนึ่งเมื่อกี้ยังไม่ชัดครับโอ้โหยังไม่ชัดเมื่อกี้บอกเลยยังไม่ชัดแต่ให้ดูอีกด่านหนึ่ง ครับ มันโกงตรงที่ว่ามันสามารถใช้ทักษะได้ถึง4ครั้งนี่แหละนะครับ4ครั้งในการออก skill ครั้งเดียวนะครับคือออกซ้ำ2 skill ไปเลยคิดสภาพดิ ถ้าเป็นอย่างเนี่ยอย่างเป็นหน้าไม้นะครับเซลลี่หน้าไม้ออก skill 4ครั้งทะลุอมตะ damage ทุก skill เลยโอ้โหคุณ มันจะเก่งเกินไปไหมอ่ะ ติดไหมไม่ติดครับอันนี้ไม่ติดไม่ติด และอย่างเช่นบาร็อกโอ้โหบาร็อกใส่ damage ครับ damage 2 skill ได้ damage skill 2ที ตุ้มตุ้มครับยังไงก็ตายครับ แล้วก็อย่างใครอีกไอไว้ก็ได้อะอย่างไอไว้ ติดไหมนี่2ครั้งติดอีกเปล่า ติดอีกไหม นี่ติด skill 4ทีครับโอ้โห โกงปะ <laughs> โกงปะ ติด skill ไหมไม่ติดครับโอ้โหเมื่อกี้เห็นชัดเจนครับติด skill 4ครั้งรวดครับไม่โจมตีปกติเลย ปล่อยมาอีก นี่ติดใบครับติดไป มีโอกาส 40% ครับจากค่าเกียร์ที่จะใช้ skill เนี่ย skill เบิ้ลถึง4ครั้งเลยนะครับ ยิ่งไอตัวไอไว้อะถ้ายกตัวอย่างเป็นไอไว้นะครับไอไว้เนี่ยเป็น damage 2 skill ใช่ไหมแล้วคิดดูสิออก skill เบิ้ลด้วยอะ damage 4ครั้งอะโอ้โหถ้าไม่ตายก็ให้รู้มันรู้ไปดิ นะครับ นี่ใส่ skill 4ครั้งครับตายเรียบครับแน่นอน ทีนี้ไม่รอช้าครับเราไปลองของใหม่ใน PVP กันเลยนะครับมาดูว่าน้องจะสามารถช่วยแบกทีมได้หรือเปล่า ยอมรับจริงๆครับว่าตอนที่น้องไม่มี skill เบิ้ลหรือไม่มีโจมตี skill โดยนอนของทักษะเนี่ยน้องคือแทบไม่มีประโยชน์จริงๆนะครับจากคลิปที่แล้วที่ผมเคยรีวิวไปไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า กลับมาอีกครั้งกับเกียร์ชิ้นใหม่น้องจะดีขึ้นหรือเปล่านั่นเองนะครับอ่ะ ใช้ skill เบิ้ลนี่ skill เบิ้ล2ครั้ง skill เบิ้ล เมื่อกี้ออกแค่3ครั้งครับ skill ไม่ถึง4ครับโอ้โหคิดดูแล้วกัน ตัวละครที่อะไรมันจะโกงขนาดนี้ครับทุกคน แค่เราใส่เกียร์ประเภทแบบนี้ครับ skill เบิ้ลใส่ skill 4ครั้งโอ้โห โหดขนาดนี้ก็คือแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ อันนี้คือขึ้นอยู่กับตัวแล้วก็พวกตัวละครด้วยนะครับอย่างไมกี้ ถ้าไมกี้ใส่ค้อนกระต่ายเนี่ยนะครับไมกี้ก็จะ buff reset เรื่อยๆก็ได้หรือจะ damage เรื่อยๆก็ได้นะครับหรือเล่มผลักรัวๆผลักครั้งแรกไม่ไปผลักครั้งที่2ก็ต้องไปแหละนะครับเฮ้ยทำไมง่ายจังอะ item ใช้ไปอันเดียวเองอะ คุณพระ เก่งเกินไปเปล่า เก่งเกินไปหรือเปล่า โอ้ยเลื่อนลีกูเก่งเกินไปหรือเปล่า ยังเรายังไม่แน่ใจเดี๋ยวเราเล่นไปอีก ตัวบินเขาผ่านครับไม่ได้จัดตัวกันบินเอาไว้ เอาว่ะเจอเบาร็อกครับ อู้แต่ท่านมาเยอะเมื่อกี้บัตเต็ดเราจะไหวหรือเปล่าเราแพ้ธาตุเขา ลองดู อึบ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 ผมบอกเลยนะถ้าไอ้แพ็คเลือกเกียร์เมื่อกี้ถ้าใครไม่เลือกค้อนกระต่ายนะผมบอกเลยพลาด ผมบอกเลยว่าพลาด ยกเว้น คนที่เขาเติมเยอะๆอย่างเงี้ย <laughs> เขาเติมเยอะๆเขาจะมีเยอะแล้วไงเขาอาจจะต้องการเกียร์ช่องอื่นมากกว่า นะครับเป็นไง บัตเตดเนี่ยนะครับเขาจะมี stun ครับเขามี damage ทะลุอมตะเขาจะทำให้ฝั่งศัตรูติดใบได้นะครับทำให้หลบหลีก skill น้อยลงได้นะครับสำหรับน้องบัตเตดแล้วทำไมกด auto แล้ว auto ไม่ทำงาน <laughs> แล้วสุดท้ายก็ต้องมากดปล่อยเองอีก auto ทำ auto มันทำไมแล้วไม่ปล่อยเนี่ยโอ้โหเราแพ้เลย โอ้โห แล้วคือแพ้เลยนะครับแพ้เลยอย่างนี้อ่ะขอยื้อด้วยการพัดไปก่อน แล้วก็จะพัดกลับมา เอาคิดสภาพนะครับ อย่างตัว ไกลทองอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆเลยไกลทองเนี่ยนะครับอย่างไกลทองเนี่ยไกลทองมี damage ทะลุอมตะแล้วก็กระเด็นถอยหลังนะครับคือถ้าไกลทองใส่ skill เบิ้ลเนี่ยกระเด็นถอยหลังกันรัวๆนะครับโหอันนี้คือเป็นเพราะ bot เลยครับตอนแรก จังหวะแรก bot เราก็กด auto แล้วเราปล่อย bot เลยนะครับ bot ก็คือไม่ปล่อยตัว พอ bot ไม่ปล่อยตัวก็แพ้เลย โอ้โห bot ก็เกินไปเฮ้ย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  แต่เมื่อกี้บัตเตด last attack ทีเดียวหายเป็นฝูงหู โอเค เฮ้ยมีหวังมีหวังมีหวังปล่อยสายพลังมาหน่อยนะครับเอาพลิกเฉย เผ็ดเฉยเลยอยู่ๆก็ผิดอยู่ๆก็เผ็ดนะครับ คือในส่วนของบัตเตดเนี่ยในร่าง9ดาวของผมผมได้ความสามารถที่เป็น last attack ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น last attack ด้วย damage ด้วยโอ้โหครบเครื่องครับบอกเลยครบเครื่องตัวนี้เฮ้ยดูดีขึ้นเยอะครับแล้วน้องไปไหนหมดเนี่ยอ๋อน้องโดนเล็มผักฮะ <laughs> น้องโดนเล็มผักไปอยู่ข้างหลังนะครับ เฮ้ยชนะ what <laughs> ชนะได้อย่างไร เบาร็อกโดน skill ไข่เมื่อกี้ตายเป็นแถบเลยอะ เกียร์หูเกียร์ไม่ธรรมดาครับโอ้โหเกียร์ค้อนด้วย เป็นค้อนอันใหม่ไม่ใช่ค้อนมันเป็นขวานเป็นขวานอันใหม่ด้วยโอ้โหไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกัน มาดูตาต่อไป นะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกเดี๋ยวเล่น PVP จบเดี๋ยวผมจะไปเล่นตัว guild raid ให้ดูนะครับเพราะว่า สำหรับบัตเตดแล้วเนี่ยนะครับใน guild raid guild war เป็นตัวที่เก่งมากๆเช่นกันนะครับแต่ใน PVP เนี่ยถ้าเกียร์ไม่ดีจริงๆน้องจะไม่เก่ง อย่างเช่นใครอยากจะปั้นมาโหพี่ ผมอยากปั้น9ดาวจังเลยแต่ผมไม่มีโจมตี skill แน่นอนผมไม่มีเกียร์7ดาวเลยอย่างเงี้ยก็จะลำบากนะครับผมเตือนไว้ก่อนนะคือถ้าใครไม่มีเกียร์แบบหนักๆอย่างผมอย่างเงี้ย มันก็จะหนักทีมมากกว่านะครับคือถ้าไม่มีเกียร์น้องก็จะ <laughs> ดูเป็นตัวธรรมดาเดินออกมาแค่นั้นแหละนะครับไม่ทำอะไรเลยเฮ้ยเจอตัวใหม่ด้วยโอเคลองดู น้องก็จะไม่ค่อยทำอะไรมากนะครับนี่มี skill เบิ้ลนะครับผมใส่ skill เบิ้ลให้ใส่โจมตี skill โดนแน่นอนให้โอ้โห โหถ้าโกงคนนี้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วจริงๆอ่ะลองดู skill เบิ้ลครับ ติดเป้า ถ้าติด skill เบิ้ลครับเราจะเห็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปมือชี้ขึ้นนะครับจะเป็น skill เบิ้ลของน้อง อ่ะตอนนี้น้องโดน stun ไปแล้ว เฮ้ยตัวอะไร stun น้องแม่นจังอะบากิเหรอ เฮ้ยบากิแพ้ทางใช่เหรอ <laughs> บากิเองจะแม่นเกินไปแล้ว โหฝั่งตรงข้ามเก่งเกินนี่เมื่อกี้เห็นรูปมือชี้ขึ้นฟ้าครับ มันก็คือการใช้ skill เบิ้ลนั่นเอง เอาดิแล้ว skill ของน้องเขาเนี่ย มันจะมีการลดหลบ skill นะครับทำให้ ตัวศัตรูเนี่ยลบ buff ได้นะครับทะลุอมตะมี stun ด้วยนะครับโอ้โหเมื่อกี้หน้าป้อมมีการติดอีกครั้งด้วยเมื่อกี้นะครับ แช่แข็งไปหนึ่งที่ วิ่งมาแล้วโอ้โหบัตเตดมาเป็นฝูงเลยแล้วบัตเตดความสามารถ hyper น้องเป็นตัวหนืดใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ไหม น้องเป็นตัวหนืดด้วยนะครับและยิ่งเป็นตัวหนืดด้วยนะครับเวลาเอามา combo กับตัวละครอื่นๆที่เป็นตัวหนืดระดับเทพๆเนี่ยก็เป็นตัวเสริมอีกตัวหนึ่งได้เช่นกัน เฮ้ย เขามีบาวล็อกเขามีบากิเราชนะได้ว่ะเฮ้ย สาระจริงหรือเปล่าปกติเจอบาวล็อกนี่คือเราย่ำแย่ โอ้ โหเอาเขาไม่มีบาวล็อกเหรอเอาเราดูผิดนะครับโอ้โหแต่เกียร์เขาแน่นเหมือนกัน เกียร์เขาแน่นมากๆเหมือนกัน ได้เรื่องอยู่เขามีตัวใหม่ด้วยแต่ตัวใหม่ก็ แพ้เรานะ <laughs> ขิงไปหน่อยนึง อ่ะอีกตาหนึ่งครับเอาอีกตาหนึ่งตาสุดท้ายเนี่ยโอ้ถ้าชนะรวดเลยนี่คือโอ้โหแค่เกียร์ชิ้นเดียวมันยกระดับทีมเราได้ขนาดนี้นี่คือโอ้โหน่าภูมิใจอย่างมากนะครับรู้สึกคุ้มค่าที่เสียไป <laughs> นานๆทีมันจะมีแพ็กเกจที่เลือกเกียร์มาแล้วก็มันดีขนาดนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดแพ็คนี้จะเป็นแพ็คเกียร์ที่ดีที่สุดแล้วแหละนะครับคือเลือกได้เลยว่าคุณจะเอาชิ้นไหนนั่นเองนะครับอ่ะ ถ้าตานี้ชนะนี่ก็คือเป็นเพราะเกียร์ล้วนๆนะครับเกียร์ดีมากนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวผมเนี่ยมันแพ้ทางฝั่งตรงข้ามเต็มๆนะครับตัวผมแพ้ทางเต็มๆเลยครับ มาดูซิว่าเราจะพอสู้ได้ไหมนะครับ ตัวละครผมแพ้ทางมากผมเจอบาวร็อกด้วยผมเจอเลมผมเจอ อะไรวะตัวอะไรวะลืมชื่อไปละ ไอ้ม็อบอะไอ้ม็อบใช่ไอ้ม็อบนะครับเป็นตัวที่แพ้ทางเหมือนกัน โอ้โห โอ้ตึงครับตึงเอาฝั่งตรงข้ามก็มีบัตเตดเหรอ เฮ้ยบัตเตดใส่เกียร์เหมือนกันหรือเปล่า โอ้ผมว่าใช่ <laughs> ผมว่าใช่ผมว่าบัตเตดใส่เกียร์เหมือนกันแน่ๆเลยแต่ผมน่าจะสู้ไม่ได้หรอกว่าตัวเขาเหนือกว่านะครับโอ้โห โอ้โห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  เล็มไกลทองคือจะโหดไปไหนครับพี่น้องครับ โอ้โห ตัวหนืดด้วย อ่ะไหนๆก็แพ้แล้วคูณ2ไปเลย โหดูดิ ไกลทองเขาน่าจะมีของแหละผมว่าไกลทองกับเลมน่าจะมีของนะครับไม่งั้นก็คือไม่ขาดลอยขนาดนี้นะครับเขาน่าจะมีของหลายชิ้น นั่นเองเดี๋ยวขอส่องแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปต่อกันที่ในโหมดของกิลเลนั่นเอง ขอส่องแป๊บหนึ่งนะครับมันต้องแพ้บ้างแหละผมชนะมา 4-5 ครั้งแล้วนะครับ อาบาวล็อกมีโจมตี skill โดนแน่นอนนะครับโอ้โห 1 2 3 4 5โจมตี skill โดนแน่นอน5ชิ้นใครมันจะไปสู้คุณได้ เรามีแค่2ชิ้นนะครับแพ้ไม่แปลกครับเป็นเรื่องปกติ อ่ะ ทีนี้ในส่วนของทีมนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาทีมกิลเลตนะครับทีมเก่าออกหมดเลยผมจะไม่ใช้ค่าแฝงคีเลยผมจะใช้ทีมธรรมดานะครับมาดูซิว่า ทีมธรรมดากับน้องบัตเตดเนี่ยนะครับเราจะสามารถล้มบอสได้หรือไม่นะครับในโหมดของ guild raid นั่นเอง เอาตัวไหนดี <laughs> ไม่เอาข้ามแล้วกันเอเลนมันข้ามเยอะไป อ่ะ ไอไว้คือด้วยความที่น้องเนี่ยมี skill ที่เป็นลดอัตราการหลบทักษะแล้วก็ลดการต้านทักษะทำให้เวลาเรายิง skill ใส่ บอสเนี่ยนะครับมันจะยิงได้ง่ายมากๆและยิงแบบยิงโดนยิงโดนยิงโดน นะครับมันจะยิงเข้าง่ายมากๆเลย เอาตัวอะไรอีกดี <laughs> ขอเลือกตัวแป๊บหนึ่ง เอลิสเหรอเอลิสเอาเอลิสไปเพิ่มด้วย1ตัว ชินละอีกตัวหนึ่งขอชินละอีกตัวหนึ่ง ตัวสายพลัง ตัวนี้ไปด้วย เดี๋ยวทุกคนจะคอยสังเกตครับอยู่ๆบอสก็เป็นลมครับบอกเลย อยู่ๆบอสก็เป็นลมลมพับไปเลยเช็คดินชักงอ9ดาวอยากเอาไปอีกตัวหนึ่งเอาเอเลนไปแล้วกัน โอเคสังเกตแค่ที่บอสครับถ้าบอสเนี่ยมี สัญลักษณ์รูปดวงตาสีม่วงๆขึ้นมาเลยครับบอกเลยไม่รอดครับเลือดจะลดเร็วมากนะครับเอาตัวไหนก่อนดีเอาตัวนี้แหละ เดี๋ยวลองตีทั้ง2ตัวเลยแล้วกันจะได้รู้นะครับ สังเกตดวงตาที่บอสครับ ดวงตาติดเมื่อไหร่ครับเลือดลดฮวบฮาบครับ ถ้าเราไม่ใช้แฝงคลิเนี่ยครับบอกเลยว่า เราจะตียากมากๆสำหรับตัวบอสนะครับ เฮ้ยโอ้โหบอสตัวนี้มีอมตะว่ะ โอ้ยากแล้วอย่างนี้ อ๋อนี่ไงเห็นไหมนี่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 โอ้ดู skill ดวงตาติดครับเป็นไง skill ดวงตาติดครับ เลือดลดโหลดไปเกือบ20%นี่แค่ ติดแว็บเดียวแล้วนะนี่นั่นติดแว็บเดียวแล้วนะจริงๆนะครับนี่ ยังไม่ติดติดอีกแล้ว ดูเลือดลดครับดูเลือดลดครับนี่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 ทีมผม damage ไม่เยอะนะเนี่ยนี่ถ้าเราใส่ตัว damage เยอะๆเนี่ยนะครับเลือดมันจะลดแบบฮวบเลยนั่นเองนี่เห็นไหมได้ไปตั้ง 18% ถ้าไม่มีบัตเตดนะครับตีไม่เข้าตียังไงก็ไม่เข้าตีให้ตายก็ไม่เข้าครับถ้าไม่มีบัตเตด นี่แน่เรารอดู skill ดวงตาขึ้นครับ ตัวนี้น่าจะตายเลยเหรอมั้งดูท่าแล้ว เรา skill ดวงตาขึ้นครับ เน้นปล่อยบัตเตดหน่อย เห็นไหมพอไม่มี skill ดวงตาของบัตเตดขึ้นนะครับตีไม่เข้า <laughs> ตีไม่เข้าเลยนี่ดวงตาขึ้นแล้วดวงตาขึ้นปั๊บเลือดลดครับ ตายเปล่า มันอยู่แค่10 วิเองอ่ะถ้าติดอีกสักครั้งติดอีกครั้งหนึ่งแล้วโอกาสตายสูงมากครับ เอาสิเอาสิเอาสิทันเปล่า โหไม่ตายแน่เลย 4 3โอ้โหเกือบตายครับนี่สำหรับคนที่ไม่มีค่าแฝงคลิเลยนะครับไม่มีของรอบรีซีโร่ไม่มีรอบของท่านไอนะครับโอ้โห ตีมันจะตียากมากๆสำหรับคนที่ไม่มีค่าแฝงคลิพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบัตเตดเนี่ยเป็นตัวเลือกที่โอ้โหควรอย่างยิ่งครับที่จะปั้นอย่างน้อยปั้นเป็น hyper 140มาใช้ก็ได้ไม่ต้องขึ้นถึงแบบ hyper max ultra max หรือ9ดาว max หรือเป็น9ดาวอย่างผมที่ผมปั้นขึ้น9ดาวเนี่ยเพราะว่าน้องน่ารัก เพราะน้องน่ารักแล้วก็ในร้าน skill ที่เป็น ของ9ดาวเนี่ยผมได้ความสามารถที่เป็นเฮือกสุดท้ายพอดีนะครับมันก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะเป็นตัวอะไรต่อไปนะครับในการรีวิวตัวที่มีในตู้ 9.5 ปีนะครับซึ่งผมการันตีนะครับตัวที่ผมรีวิวทุกตัวเนี่ยมันมีในตู้อยู่แล้วนะครับและหลายคนก็เปิดได้ไปแล้วนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็บอกได้แค่ว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วกัน <laughs> ฝันดีอะไรล่ะคลิปนี้ลงกลางวัน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นตัวอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย